สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมนะครับไอแม็กมีกุศลเช่นเคยนะครับทาง YouTube นะครับครับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกหรือมาแนะนำนะครับมาแนะนำวิธีการลด คีย์เพลงหรือว่าเพิ่มคีย์เพลงนะครับในมือถือนะครับผม เพิ่มคีย์เพลงเพิ่มยังไงก็คือวิธีที่เราจะเอาซาวคาราโอเกะนะครับไปร้อง cover หรือว่าเอาไปซ้อมร้องนะครับ คีย์มันสูงเกินไปคีย์ซาวมันสูงหรือว่าคีย์มันต่ำเกินไปเราก็สามารถ มาเพิ่มคีย์ให้กับเข้ากับเสียงของเราได้นะครับผม ทำในมือถือนะครับผมก่อนอื่นก็เข้าไปโหลดแอปก่อนนะครับผมโหลดแอปเข้ามาที่ Play Store ครับผม เข้ามาที่ Play Store แล้วก็พิมพ์นะครับ หาคำว่า Music Speed Changer นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตัวแรกครับผม Music Speed Changer นะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ นี่ครับผม พอได้ตัวนี้แล้วก็ทำการกดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมพอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ กลับออกมาหน้าหลักครับผมหน้าหลักแล้วก็ไปที่ แอปที่เราโหลดมานะครับนี่ครับผมกดเข้าไปครับผม Music Speed Changer พอกดเข้ามาครั้งแรกมันจะให้เราอนุญาตนะครับก็กดอนุญาตไปนะครับผม พออนุญาตเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมาถึงหน้านี้นะครับผมให้ดูตรงหัวข้อนะครับ ตรงหัวข้อคำว่าเพลงนะครับ เนี่ย ให้เรากดตรงคำว่าเพลงนะครับถ้าเรามีเพลงอยู่ในเครื่องมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับผมเนี่ยโชว์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็เลือกเพลงหรือว่าซาวคาราโอเกะที่เราต้องการจะ เพิ่มคีย์หรือว่าลดคีย์เพลงได้เลยนะครับ สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับผม สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับ เอาตัวคำว่า S U W นี่นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปตรงเพลงเลยนะครับผม กดเข้ามาครับผม พอกดเข้ามาตอนแรกนะครับมันจะขึ้นมาว่า แก้ไข เสียงเพลงนี้แล้วก็ได้แล้วนะครับให้เรากดตรงที่คำว่าได้แล้วนะครับตัวแถบเทาๆมันก็จะหายไปนะครับผม มันก็จะเด้งมาถึงหน้านี้นะครับผม พอมาถึงหน้านี้นะครับให้เรากดตรงแถบเขียวๆด้านล่างนะครับ ไม่เขียวๆสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้าด้วยน้ำเงินสีฟ้าด้านล่างนะครับผม แล้วก็กดแถบสีฟ้าด้านล่างนะครับแตะเข้าไปมันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เห็นไหมตัวแรกนะครับตัวแรกมันจะเขียนว่าระดับเสียงนะครับตัวที่สองมันจะเขียนว่าจังหวะใช่ไหม ตัวที่ 3 มันจะเขียนว่าวนลูปนะครับ วนลูปนี่ก็คือฟังซ้ำนะครับ กด A แล้วก็กด B ก็คือฟังซ้ำนะครับผม เรามาดูการเพิ่มเสียงลดเสียงคีย์นะครับ ตัวด้านบนนะครับ ถ้าจะเพิ่มนะครับ ถ้าจะเพิ่มเสียงคีย์เพลงนะครับ เพิ่มคีย์เพลงก็คือ นี่ครับผม ตัวนี้ครับผม ให้ดึงขึ้นมานะครับ ให้เป็นบวกนะครับ บวกขึ้นนี่คือเพลง ก็คือเพิ่มคีย์เพลงนะครับ บวกขึ้นนะครับ บวกขึ้นมาทางด้านขวาก็คือเพิ่มนะครับ ถ้าเราอยากจะลด คีย์เพลงให้ต่ำลง ก็ดึงลงมาด้านซ้ายนะครับผม ให้เป็นลบนะครับ ลบนี้คือ ให้เสียงคีย์เพลงต่ำลงนะครับ ถ้าบวกนี้ก็คือเพิ่มให้คีย์เพลง สูงขึ้นนะครับผม วิธีเพิ่มนะครับ ให้เราเพิ่มนะครับ ถ้าจะเพิ่มก็ให้เป็น บวก 100 นะครับ จะได้มาตรฐานหรือว่า 2.00 3.00 นะครับผม 4.00 นะครับ ถ้าลบก็เป็นให้เป็นลบ 1.00 ลบ 2.00 นะครับผม มันจะได้มาตรฐานนะครับผม ถ้าเราขยับอย่างนี้นะครับ มันจะ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเลขมันวิ่งไวไปใช่ไหม ให้เรามาแตะนะครับ ตรงตัวเลขเลยก็ได้นะครับผม แตะตรงตัวเลขเลยก็ได้ มันก็จะเด้งมาให้เราใส่ค่า ได้อัตโนมัตินะครับผมสมมติว่าผมจะเพิ่มนะครับ เพิ่ม 2 คีย์นะครับผมก็จะเขียนนะครับ 2นะครับ .00นะครับผม ก็กดตกลงไปครับผม เนี่ยมันก็จะเพิ่ม บวก 2.00 ได้นะครับผม ถ้าจะลบเราก็แตะที่ตรง ตัวเลข เช่นเคยนะครับ แล้วก็ลบ นะครับ ลบนะครับ 2.00 นะครับ นี่ครับผม นี่คือลดนะครับผม ถ้าเราต้องการจะคืนค่าให้เป็นคีย์ปกติ แล้วก็กดตรง ลูกศรใช่ไหมลูกศรที่เป็นวงกลมนะครับ ลูกศรที่เป็นโค้งๆนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นค่า เสียงปกตินะครับผม ส่วนจังหวะนี้ก็คือถ้าดึงมา ด้านขวาจังหวะ ความเร็วก็จะเร็วขึ้นนะครับผม ก็คือ tempo ได้แหละ tempo หรือว่าจังหวะนะครับผม ถ้าขยับมาด้านขวาจังหวะก็จะเร็วนะครับ ถ้าขยับมาด้านซ้ายนะครับ เสียงเพลงก็จะช้าลงนะครับผม ถ้าไม่อยากขยับแล้วก็แตะตรงตัวเลขเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ ความเร็วความช้าได้เลยนะครับ150เนี่ยความเร็ว150นะครับ เราจะใส่ให้มันช้าก็ความเร็ว64นะ ประมาณนี้ครับเคลื่อนค่าก็กดตรงลูกศรตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ครับผม จะลองเราลองเพิ่มดูนะครับ เราจะเปิดดูนะครับ เพิ่มดูสัก 2.00 นะครับ เพิ่มดูแล้วลองเพลย์ดูนะครับ นี่คือเร็วขึ้นนะครับผม ได้ขึ้นค่านะครับ เนี่ยตัวนี้คือคีย์ต่ำนะครับ แล้วก็เพิ่มจังหวะกันบ้างครับผม ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราได้นะครับ เมื่อเราได้นะครับ เมื่อเรา เพิ่มหรือว่าลดคีย์เพลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มจังหวะอะไรได้เหมาะสมแล้ว แล้วก็ เซฟนะครับ เซฟไฟล์ก็มาที่จุด3จุดนะครับ มุมขวาบนนะครับ จุดไข่ปลา3จุดนะครับ กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็มองหาคำว่านะครับ บันทึกแทร็กที่แก้ไขนะครับ กดเข้าไปครับผม ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ครับผมแต่จุด กดจุดนะครับ ไข่ปลา3จุดมาแล้วนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ บันทึกแทร็กที่แก้ไขนะครับ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่าเซฟอะไรประมาณนั้นนะครับ กดเข้าไปครับผม ตัวนี้เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อใหม่นะครับ เปลี่ยนชื่อ จะชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามใจนะครับผม ก็กดเปลี่ยนชื่ออะไรไปก็ได้นะครับ ที่จำได้นะครับ ตัวนี้เป็นชื่อแทร็กนะครับ ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อยากเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการกดนะครับ ตกลงไปเลยนะครับผม แค่นี้ก็ไฟล์ที่เราทำการลดคีย์แล้วก็เพิ่มคีย์ก็จะไปอยู่ในตัว เครื่องโทรศัพท์ของเราแล้วนะครับผม ก็ไปใช้งานได้ปกตินะครับผม ส่วนผมจะไม่ได้ บันทึกนะ ผมกดยกเลิกไปนะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการ มาบอกวิธีการเพิ่ม คีย์เพลง แล้วก็ลดคีย์เพลง แล้วก็จังหวะเพลงนะครับ เร็วช้านะครับ ก็มีประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ ถ้าทุกคนที่กำลังมองหานะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องไอแม็กมีกุศลด้วยก็แล้วกันนะครับ ไว้มีคลิปหน้าก็จะมาลงให้ดู บ่อยๆก็แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ